พระเดชคุณท่านเจ้าคุณพระราชสุตาลังการ เจ้ารองเจ้าคณะภาคสองเจ้าวาดวัดนิมมานรดีพระรามหลวงท่านพระครูสิริปัญญาวิบูลย์ผู้ช่วยเจ้าวาด วัดนิมมานรดีพระรามหลวงและเลขานุการรองเจ้าคณะภาคสองวันนี้ท่านให้ความเมตตานุเคราะห์ นะทั้งสี่รูป นะฉะนั้นลำดับต่อนนี้ไปในส่วนของบรรดาท่านผู้มีเกียรติที่เดินทางมาแล้วก็ขอเรียนเชิญเจริญพรนั่ง ในทีมงานเขตภาษีเจริญก็คือ คุณหมออนันต์เลิศทวีวัฒนาก็ได้เดินทางมานะก็ท่านผู้การชาญ ท่านพันตำรวจเอกสุรชัยเกียรติพี่น้องร่วมใจนะ วันนี้ประวิตรสุพุทธิพงศ์ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเจริญพร ท่านที่สองขอเรียนเชิญเจริญพรคุณสุวัฒน์ จันทร์สวัสดิ์ จุดธูปเทียน ที่ บูชาพระธรรมขอเจริญพร จุดธูปเทียนบูชาพระธรรมชัยวีระชัยเดชอุดม จุดธูปเทียน เครื่องทองน้อย เคารพศพ ของคุณเฉลิมชัย ฐาปนสกุลวงศ์เจริญพร และท่านที่สามขอเรียนเชิญเจริญพรคุณพรชัยวีระชัยเดชอุดม ขอเจริญพร หลังจากนั้นก็คงจะ มอบหน้าที่ให้กับเจ้าหน้าที่สำนัก พระราชวังในฝ่ายสุภรัตน์ได้ดำเนินการ ในการนำบูชาพระรัตนตรัย กล่าวคำอาราธนาศีล
ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านกราบพระรัตนตรัยพร้อมๆกันนะครับ อะระหังสัมมาเอมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาติมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณัง
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปา อาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานะปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติงยันติ สีเรนะโภคสัมปทา
ทัสตาปรชักกชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโม ตัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมติโสมนัสสะสะกตังญาณสัมปโยตังโล วะปนัสสะสมิงสมัยเตอะ สัพพะนา เวญาณังคันโตสัสสะกะสะโมโร กันโตยังวาเอนังวาปเนตังวายังโตเลตังอโหสังไค นาสังไคตังอสังไคเตนะสัพพโยโคสังปโยเตนะเวปโยตังเวปโย นะเต นะปัญญาติโกกลปัญญาติเน วสาโกกลานะธัมโมอปริยานะธัมโมเทศนาภา อนุราคนาภาโคปุถุชโนโคสัพโรพโยปะละโตอภโยปะละโตภา ธรรมโนอภติอาหันตายโยสาจิกาโตปะละมาโตตะโตโสโก อุปลาปฏิสาจิกาตปะละมาเทนาติเวชา เยเตปิอุสลาธรรมาสา อุสลโมเลนะเอตโมตาเยวะปะตะปัญญโยอาจามัญญปัจจโยเนสยปัจ อุปเนสย ปัจจโยชานะปัจจโยมาตปัจจโยสัมปโยตปัจ เวป
สิ่งของลดลงไป หรือว่าสิ่งโสโครกหรือว่าสิ่งโสโครก ให้เหตุผลของตั้งไทยทานแล้ว ให้เลือก ดูว่าสิ่ง ปัจจัยเครื่องไทยทาน แล้วก็ทอดผ้า ไตรบังสุกุล ใน คืนนี้ส่วนคณะท่านเจ้าภาพในคืนนี้นั้นก็คือบริษัทนานมีจำกัดและบริษัทในเครือ สำหรับราย ชื่อของผู้ที่จะ ขึ้นถวายจตุปัจจัยเครื่องไทยทาน ท่านแรก ขอเรียนเชิญเจริญพร พันตำรวจเอกสันติ จี้กังวาน ขอเจริญพร ท่านที่สองขอเรียนเชิญเจริญพรพันตำรวจโท ปรีชาเพ็งเผา รองผู้กำกับ ปราบปรามสน.ภาษีเจริญ ขอเจริญพร ท่านที่สามขอเรียนเชิญเจริญพรพันตำรวจโทไพฑูรย์พิทักษ์ธรรม รองผู้กำกับปราบปรามสน.ธรรมศาลาเจริญพร และท่านที่สี่ ขอเรียนเชิญเจริญพรพันตำรวจโทเกียรติศักดิ์ทองลือ สารวัตรจราจรสน.ภาษีเจริญ ขอเจริญพร แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่ง ห้าห้าศูนย์ห้า นนทบุรี ให้เลื่อนรถของท่านด้วยขอเจริญพร แล้วก็บอยไม้ต่อเต่าสี่สามสองหนึ่ง ขอเรียนเชิญเจริญพร บริษัทนางนีจำกัด ดังมีรายนามผู้ที่จะถวายผ้าไตรบังสุกุล จำนวนสี่ท่าน ท่านแรกขอเรียนเชิญเจริญพรคุณสุรวิทย์สุพุทธิพงศ์ ขอเจริญพร ท่านที่สองคุณสุวัฒน์จันทร์สวัสดิ์ ท่านที่สามคุณพรชัยวีรชัยเดชอุดมและท่านที่สี่คุณไพรัตน์ฉันทจินดา ขอเจริญพร ทอดผ้าไตรบังสุกุล ได้ผ้าไตรแล้วก็ให้จบวาง ผ้าบนภูสายงซึ่งทางเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังฝ่ายสุภทัศน์นั้นได้ จัดไว้ให้ จงอธิษฐาน หลังจากนั้นก็ทอดผ้าไตรบังสุกุล แล้วก็พนมมือแผ่เมตตาจิตอุทิศส่วนกุศล นิมนต์ครับ
อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรจันติเตสังอุปสมโมสุโข
ก็ ขอเจริญพร
เอวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิตา ติโย วิวาจันตุสัพพะโลโก วินาศตุมาเตภวัตวะวะทนะเสเรสเนตังพุทธาปจายโนจัตตารโอตังอัตสิเมอากาสิเมยาติเมตาสกาจะเมเปตานังทากินังตาจาโกเปกตมนุสลานัยโลทังวาโสโก วายายเอวังเตทันติยาตโยอายัญจะโหตากินาเทโสอุปกาปติโสยาติธรรมโมจะยังอิตาสิโตเปตานะโพชาจักตาอุลาลาปลัญจะเมโหนมโนปฏินังโต เอริปุญญังปัสสุตังอนาปกา ปะเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสเทววันตุเทวสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสตาโสติ
พุทธังภควันตัง เอากราบสาธุ สวาก เสียงดังๆจะได้รวยรวย สาธุ สาธุ โอ้ทั้งรวย ทั้งสุขภาพแข็งแรง ต่อไปก็จะมอบหน้าที่ให้กับ ทางท่านพิธี จะได้ทำความเคารพ ศพเป็นลำดับไปขอเจริญพร
ครับขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณขอกราบ นมัสการพระคุณเจ้า กราบเรียนท่าน ทั้งภรรยาบุตรหลานธิดาสะใภ้น้องเขยน้องสาว และหลานๆทุกคนต้องขอขอบคุณท่านผู้ทรงเกียรติและญาติมิตรทุกท่าน ที่ท่านทั้งหลายได้สละเวลาอันมีค่าของท่านมาร่วมเป็นเจ้าภาพและฟังการสวดพระอภิธรรมในค่ำคืนนี้นะครับ ครับและลำดับต่อจากนี้ไปก็จะขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติและญาติมิตรทุกท่านให้เกียรติเข้าร่วมประกอบพิธีคำนับศพโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ จุ้ยกุ้ยปิงจิงอี้หินใจต่างผู้เก่งเชียฉวงที่ฉิงเพงเช็คอิ่วกักกักก็เหล่งเทียจ้อยกือเกี่ยจีเหียลอยเก่งเชียจุ้ยกุ้ยปิงจุงปีชำเกีย หินใจเกียงเชียแต่ยงกกสิงแซอุยจูหลดเกียงเชียจีอุย 强请江明好先生为背来，强请就位。
恭请大金光先生为陪来，恭请就位。恭请邓朝明先生为陪来，恭请就位。恭请蔡国彩先生为陪来，恭请就位。ครับ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญพันตำรวจเอกนำเกียรติธีระโรจนพงศ์ให้เกียรติเข้ามาเป็นประธานร่วมด้วยขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ ครับและขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติและญาติมิตรทุกๆท่านให้เกียรติเข้าร่วมประกอบพิธีคำนับศพโดยพร้อมเพรียงกันนะครับกราบลงนะครับจิงเฮียจงลอยหีสขายสึกฉวงที่ศกลี ฉอเสียงเยียง พิธีกรส่งธูปให้ท่านประธานในพิธีเส้นไหว้ด้วยธูปครั้งที่หนึ่ง สายเสียงเกียง ส่งธูปครั้งที่สองให้ท่านประธานร่วมในพิธี เส้นไหว้ด้วยธูปครั้งที่สอง สามเสียงเกียง ส่งธูปครั้งที่สามให้ท่านประธานร่วมในพิธี เส้นไหว้ด้วยธูปครั้งที่สาม เฮียงฉีหัว พิธีกรส่งดอกไม้สดให้ท่านประธานในพิธีเพื่อเส้นไหว้ผู้วายชนครับ เฮียงเฮียงมิง ส่งน้ำชาให้ท่านประธานร่วมในพิธีเพื่อเส้นไหว้ผู้วายชนครับ เฮียงสู้กด ส่งผลไม้สดให้ท่านประธานร่วมในพิธีเพื่อเส้นไหว้ผู้วายชนครับ จิ่งฉายปก ส่งกระดาษเงินกระดาษทองให้ท่านประธานในพิธีเป็นตัวแทนญาติมิตรทุกท่านเพื่อเซ่นไหว้ผู้วายชนครับ ช่วงที่ตีซิ่วหมิกเนียมกับทุกท่านโปรดยืนไว้อาลัยสักครู่นะครับ เซ็กเนียมสีสือเจียอุ๋งฉายปกกับยุติการไว้อาลัยชั่วครู่นะครับพิธีกรจะประกอบพิธีเผากระดาษเงินกระดาษทองเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่ผู้วายชนนะครับ ช่วงที่กุยปิ้งชิงอิ๋วเกิ้งอีจีเซงจิกเหียงต่างหู่เสงหุยสิงแซ่จิเหล่หวีเชียง เกียสามกับเกี่ยวลอยเจียเปี่ยวไอเซอร์ยือเว่ยเองเล่ง ท่านผู้มีเกียรติและญาติมิตรทุกท่านตอนนี้ไปเราจะประกอบพิธีคำนับศพพร้อมกันสามครั้งเพื่อแสดงความอาลัยและความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปของนายเฉลิมชัย ฐาปนสกุลวงศ์อีกทั้งเป็นเกียรติแก่ทายาทของผู้ล่วงลับนะครับทุกท่านพร้อมกันครับคำนับครั้งที่หนึ่งอีกเกี่ยวเกี่ยว คำนับครั้งที่สองจ่ายเกี่ยวเกี่ยว คำนับครั้งที่สามสามเกี่ยวเกี่ยวเสร็จพิธีนะครับทางบุราณขอขอบพระคุณญาติลูกหมูทางบุราณไว้เป็นที่ระลึกนะครับ
เราก็จะมีการ ประกอบพิธีปลงผมนาค เนื่องจากว่าลูกชายคนเล็ก ก็คือนายไกรศักดิ์นั้นจะ กราบลาอุปสมบท เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับ บิดาหรือว่าพ่อ เราก็จะเคลื่อนศพ ของคุณเฉลิมชัย ฐาปนสกุลวงศ์ ขึ้น บนเมรุเผาศพของวัดเก้ารูป ก็สวดแจงมาติกาบังสุกุล นั่นคือพิธีการโดยย่อ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ของสำนักราชวังก็ มาเก็บเต้าน้ำ เพื่อที่จะนำไป เท โคลนต้นไม้ เจ้าหน้าที่สำนักราชวังกับสุภรัตน์ ก็ดูแลในส่วนของเครื่องไทยทาน ที่จะถวายแก่พระ สงฆ์จตุรวัตรสี่รูป ที่ได้กราบอาราธนานิมนต์มา ในทุกๆบริษัทกิติเจริญชัยสเตชั่นเนอรี่จำกัด ซึ่งได้ เดินทางมาร่วมกันจัดงานในครั้งนี้ ในส่วนของ งานนั้นเราก็เริ่มกันมาตั้งแต่วันที่สิบห้า เราก็จะสิ้นสุดในวันที่ยี่สิบสอง ในส่วนหลังจากนั้นก็เป็นรองประธานเขตภาษีเจริญ ก็ช่วยกันดูแล ท้องถิ่นของตนเองก็คือเขตภาษีเจริญหรือบางที ให้พนักงานของบริษัท ในส่วนสำหรับในคืนวันพรุ่งนี้ซึ่งตรงกับวันที่สิบเก้า เมษายน ในวันพรุ่งนี้นั้นก็ มีคณะท่านเจ้าภาพ แล้วก็ มี ญาติโยมที่ร่วมกันเป็นเจ้าภาพในวันพรุ่งนี้มาร่วม การเป็นเจ้าภาพในการ ฟังการสวด พระอภิธรรมศพ ในงานวันที่สิบสองก็มาร่วม งานพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษในวันนั้นแล้วก็ ร่วมกัน มาถวายความเคารพ ถวายสักการะท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ ในวันนั้นการทอดผ้ามหาบังสุกุลเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในวันนั้น แล้วก็มีท่านเจ้าคุณพระธรรมรัตนากร พระเทพมงคลรังสี แล้วก็ พระครูสัญญบัตรพระสงฆ์สมณศักดิ์เจ้าคณะพระสังฆาธิการ ที่เดินทางมา แล้วก็ขอขอบคุณท่านพระครูประหลัดชัยวุฒิอภานันโท อนุเคราะห์กับทางคณะท่านเจ้าภาพครอบครัว ฐาปนสกุลวงศ์ ในการดำเนินการจัดงาน พระราชทานเพลิงศพในการจัดงานบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมศพในทุกๆคืนที่ผ่านมาแล้วก็เป็นเสร็จมา มารับภาระภาระหน้าที่ ในส่วนต่างๆแล้วก็พระมหาท่านได้รับทราบ ก่อนจะกลับก็ อย่าลืม ทางคณะท่านเจ้าภาพนั้นได้ เตรียมน้ำ หรือว่าจะถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึก ก็มีเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังนั้นก็น่าจะมา หกท่าน แล้วก็คอยรับไปพระราชทาน ในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
เพราะว่าเวลาเมียเก้าอี้แล้วก็มีเต็ม